ไม่มา
เพราะเหตุใดอินทิรายังไม่กลับมา ใครรู้บ้างเนาะส่งข่าวหน่อยนะ FC ท่านใดรู้นะฮะ โอ้ยังไม่ได้ขยำข้าวเลย ลืม
หอมใหญ่เรามีเอาใส่หอมใหญ่ไหมบ่
อืมสูตรเสือไม่ใส่ย่ะ
ไม่ใส่หรอ
อืม มันจะทำให้แฉะไง
อ๋อ
แล้วแต่สูตร บางคนเขาก็จะใส่
ถ่ายคลิปก่อน
ส่งข่าวถึงอินทิรา
หน่อยจ้า ว่าทำไมไม่มา
ไม่ได้เกี่ยวข้าวกับเขา
ดำก็ไม่ได้ดำ
ตอนดำก็ไม่ได้ดำ พอจะมาเกี่ยวก็มีอุปสรรค
อุปสรรค
รถไม่มีมา
ว่าจะได้มาเกี่ยวไล่เดียวแล้วก็
เออ ว่าจะได้มาเกี่ยวไร่สุดท้ายกับเขาก็ไม่ได้เกี่ยวเลยทีนี้
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าซีกกอกนะคะ วันนี้นะคะเซฟเสือพาไป จะทำเมนูอะไรคะ
ย่าขยุมข้าวหน่อย
ขยุมข้าวเหรอคะ อ่า ช่วยค่ะย่าเป็นผู้ช่วยนะคะ เซฟใหญ่ คือว่าเสือทำเมื่อวานนะคะ น้องน้ำมูลก็ติดใจมากเลย อร่อยมาก
แต่วันนี้ไม่ทัน
วันนี้ไม่ทันเพราะว่าเราไปเกี่ยวข้าว
พอเราไปเกี่ยวข้าวนะฮะ
อืมเราไปเกี่ยวข้าวกัน
ก็เลยไม่ได้ทำเขาเอ่อเมนูนี้ตั้งแต่เช้าเลยนะครับ
อืม
รู้สึกมีดจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่เนาะ
เอามีดนี้เอามีดนี้
อืม
คมสุดคมสุด อันนี้คมสุดเลย คมสุดเลย คมสุด อ่า ตอนนี้ก็เชฟเสือก็ทำคมไหม
พอได้อยู่
ได้ แต่ไม่เหมือนอยู่ที่หลัก
แต่ก็ยังไม่คมเท่าไหร่
อืม
โอ้ยหมาก็เห่าเก่งเหลือเกินช่วงนี้นะฮะ
สองแสบก็ตอบ
สองแสบก็เอากับเขาด้วย
เอากับเขาด้วย
อืม เห็นหมาสวนยางเห่าตัวเองก็เห่ามั่ง อยากจะมีส่วนร่วม
อ่า
เปิดแก๊สเลยย่า
เปิดแก๊สเลยใช่ไหมจ้าได้เลย
อืม
ได้แล้ว เปิดแล้วจ้า มาย่ามีอะไรอีก
ไม่มีแล้ว
เพิ่มไหมไม่มีแล้วเนาะไปเลย
อืม
ยังไม่มีผัก
ต้องใช้ผักอะไร
ผักต้องผักชี
แล้วจะทำยังไงทีนี้
เราต้องไปตลาด
อ๋อเราต้องไปตลาดเหรอ
จ้า
ทำเมนูนี้เสร็จก่อนใช่ไหม
เสร็จก่อนทำเมนูเสร็จนี่เสร็จก่อนเราก็ไปตลาด
ให้ให้มีแรงก่อนเนาะ
ให้มีแรงก่อน
ลองท้องสักหน่อยให้มีแรงก่อน
แต่เพราะว่า
เอาไปตั้งกล้องใกล้ๆอะ
ไม่ใช่หรอ
อืมใกล้เกิน มองไม่เห็น
พอดีอ่าวันนี้ลุงจะไปอะไรนะ มีแพมีมีแพลน
สวัสดีทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจเตรียมให้เหลืองนิดๆ ให้พอหอม นี่นะฮะกลิ่นหอมมาแล้ว ใส่หมูลงไป
วันนี้วันวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหม
วันที่หนึ่งเลยย่า
ที่หนึ่งอ้าวหวยออกสิ
เออมันรวยแล้ววันเนี้ย
วันรวย โอ้ วันนี้วันรวยนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยนะคะ
อย่าลืมนะเลขใบบุญนะเลขใบบุญนะ
จ้าลุงฝัน
หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดนะลุงช่างฝันว่า
ค่ะฝันว่าไฟไหม้
ไฟไหม้รถ
รถด้านหน้า
ด้านหน้านะฮะ ถ้าด้านหน้าต้องเป็นรางวัลที่หนึ่งไหมอ่ะด้านหน้าน่ะข้างหลังก็เป็นเลขท้ายสองตัว
เลขเลขตัวหน้าเลขหน้าเลขหน้า
อ๋อหมายถึงเลขหน้าบอหนึ่งเจ็ดศูนย์อย่างนี้บอ
ใช่ใช่ใช่มันจะออกเลขหน้า
อ๋อ ไฟไหม้รถด้านหน้าเนาะ
ค่ะ
ออกเลขหน้านะหนึ่งเจ็ดศูนย์นะฮะ แต่ก็อย่าทิ้งเจ็ดศูนย์แปดสูตรอร่อยต้องเคาะกระทะไอ้นั่นหมดแล้วเหรอ
ไหนจ๊ะ
ครนออ่ะ
รสดีเหรอจ๊ะ
เออเขามีเอ่อคนอรสดีคนนี้รสดอก็ได้
รสดีมันก็จะมีอยู่กระปุกเล็กๆแมนแมนแล้ว
กระปุกน้อยๆเหรอ อ๋อเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
อืมจ้ะอันนี้ก็มีมีอยู่ในซองนี่ก็แมน
ใส่ซอสลงไป ทุกอย่างเราจะใส่เล็ก
อืม
ๆ น้อยๆนะฮะ เราอยากกินรสจัดมากนะ ทุกอย่างมันมีเกลืออยู่ในส่วนผสมหมดเลยนะ
จ้า
ย่ารู้หรือยัง
รู้แล้ว
เออ ในขนมก็มีเกลือเนี่ย ในซอสปรุงรสก็มีเกลือ
อืม เกลือทั้งหมดเลย
นี่นะฮะทุกทุกอย่างมีส่วนผสมของเกลือหมด
เขาก็บอก คุณหมอก็บอกว่าให้ย่า
ให้ลดให้ลด
หวานมันเค็ม ให้ลดหมดเลย
อืมคนไทยชอบกินเค็มไงก็เลยทำให้เป็นโรคไตเยอะ
จ้าใช่
กินเค็มยังไม่พอนะ เวลาไปกินข้าวกันอะไรเอ่อตามร้านอาหารนะเห็นไหมพริกน้ำปลาพริกน้ำปลาทั้งๆที่เขาผัดมาก็ใส่เกลือใส่น้ำปลามาตั้งไม่รู้เท่าไหร่
มันพอดีแล้วใช่ไหม
จะถามหาพริกน้ำปลาอีกนะฮะเลยทำให้เป็นโรคไตกันเยอะนะทุกคนลำบากนะคนเป็นโรคไตนะโอ้ยเห็นคนที่ทำงานเก่าอะเป็นอะสงสารนะ
เขาต้องไปฟอกไตเนาะไปนอนที่โรงพยาบาลเลย
ต้องฟอกไต
เมื่อคืนนี้เสือซักผ้า
ใช่แล้วย่าได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยินประมาณสี่ห้าทุ่มใช่ไหมสี่ทุ่มใช่ไหม
ประมาณสี่ทุ่มซักผ้า
อืม ประมาณสี่ทุ่มนี่แหละเพราะว่าย่าตื่นมา เอ้าเสือยังไม่นอน
ชอบซักผ้าตอน
ย่านอนได้ตื่นหนึ่งแล้วนะนั่นน่ะ
โอ้โห จริงเหรอย่า
อืม
โอ้ย่านอนได้ตื่นหนึ่งแล้วนะฮะ
ย่าขึ้นไปแล้วก็ย่าก็ซักผ้า
ใส่ไข่ไหมย่า
ซักผ้าเสร็จแล้วฮะใส่ใส่
ใส่ไข่ไหมอ่ะใส่เอามาเลย
อ่าย่าก็
สองใบหรือสามใบ
ซักผ้าซักผ้าเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ย่าก็นอน นอนตื่น ตื่นมาเห็นเสือซักผ้าเอาเปิ้ลตอกลงใช่ไหม
ตอกเลยฟองพอไหมฟองพอ
อืมแต่มันกระดาษนี้เอาลงไม่ได้
แล้วก็จะมีเมนูรองท้องนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปตลาดก่อนนะซื้อของมาทำกับข้าวต่อนะฮะ
ใช่เราไปซื้อของ
ไม่งั้นไม่มีวัตถุดิบนะฮะ
เกลือก็หมด แล้วก็พริกก็หมด
คิดถึงอินทิราจังเลย
ก็หมดอะไรก็หมด เดี๋ยวเราไปซื้อกัน
อินทิราเมื่อไรเจ้าจะกลับมาหา
คิดถึงอินทิราผัดข้าว อ้าว อ้าวอ้าวโหอาหารมีบุญ
เดี๋ยวค่ะพี่บุญต้องกินหัวอาหาร
อืม โหอาหารมีบุญใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปวัดไอ้นั่น
ไม่ได้ไปวัดบอก
นี่วัดลานหลวงปู่ จะไปไอ้ยาย่าขย่าขัดมอน
อ๋อวัดลานหลวงปู่
อ๋อ
อ๋อ
ไอ้บอยเมื่อมาวัดตอนเช้ายังไม่ตื่นเลย
อืม
บอกว่าเดี๋ยวเช้ามาวัดให้ ไปวัดไม่เคยเติมอยู่
ยากกันเนาะ
ถ้าเรามีอะไรนะก็วัดวัดได้อยู่เรามีตลับเมตรอะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตนชาแนลนะคะทุกคน
ค่อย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 ปลุกลูกชายข่อยก่อนเด้อ
อันปุ้ยปุ๊บของลูกว่าแต่เศร้า
อืมค่อยสิปลุกเด้อ
ยังไงงานแต่เศร้าวันนี้
เป็นงานแต่เช้าลูกเอ
เข้ามาตรง้
ย
ครัวของเราโอ้วันที่สี่เรามีก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนวันที่สี่เรามีก๋วยเตี๋ยว
อ่าใช่วันที่สามเราต้องไปตลาดป้าที่บ้านมาพอดี
อ่า วันที่สามไปตลาดวันที่สี่มีก๋วยเตี๋ยวนะคะวันนี้แม่สังวานมา
อื ม
แม่สังวานแต่แกสั่งตะกร้าบ้านไม่บ้านสารสีไว้ด้วย
อืม
ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่า ถ้าไม่เสร็จวันนี้ไปส่งที่บ้าน เพราะว่าบ้านแกอยู่ฝั่งโคนแต่วันนี้เสือทำอะไรหอมมากเลยตอนแรกเหมือนย่าที่ทอด
ข้าวผัด
ข้าว
ไก่หรือเปล่าแล้วเอามาดูอ้าวเสือ
สูตรภัตตาคารเลยนะป้า
ถึงพนักงานเลย
ใช่
ว้าดูเหมันเชฟไปนะเชฟไปแล้วทำกับข้าวผ้าผ้าจะพันที่คอ
ใช่แบบนี้เลย
ตอนนี้ญาติติดใจนะ ให้ผัดกิน
ติดใจ
ฮะ
ทุกวันเลยเนี่ย
ให้ผัดทุกวันเมื่อวานนี้ก็ผัดน้ำมนต์ก็ชอบ
อ๋ อย่าติดใจเลย
ใช่น้ำมนต์
อืม
ให้เสือผัดทุกวัน
ก็ชอบ
เสือโดนหลอกใช้หรือเปล่า
ส่วนข้าวผัด
ป้าแถวบ้านไปก็ยังมีเสือ
อ๋อยังมีเสือ
อุ่นใจ จ้า
ทำร้านขนมจีนก็อร่อยนะ
ใช่อร่อย
อะเดี๋ยวเราทำขนมจีนกินกันหรือเปล่าวันนี้ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ววันนี้ทำไปตลาดทำขนมจีนไหม
อืม เออ กำลังกำลังจะไปตลาดพอดีครับเนี่ย
กำลังว่าจะ
อ่าเหรอ
ครับ
ไปตลาดอยู่ป้าไม่มี
ทำน้ำยาขนมจีนป่าแซ่บๆกินดีกว่าเนาะ
ว่าจะ ว่าจะออมปลาดุกแต่ไม่มีวัตถุไม่มีผักไม่มีอะไรก็เลยจะไป
อืม
บวบวบหมดแล้วเหรอบวบไม่มี
ตลาดก่อน แม่แล้วหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้วหมดแล้ว
พริกเกลืออะไรหมดเลยจะไปซื้อ
หอมเชียวหอมเชียวเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยบ่ตื่น
หอมอร่อย
พี่น้องไว้ลูกชายคอย
มาเตือนฮะมาเตือนบ่
มันมารับโทรศัพท์เลยนี่
ฮะมาไม่ทันจะเลยบ่
แมนเมื่อวานนี่ก็มันไม่ได้เกี่ยวเขาเนาะ
เออ
มันก็ตื่นสายหมอนี่
มืดทางนู้นมืด
อืม
โอ้โหไอ้มืด้
มืดเอ ยย่อมือเดียวมือสองมาเอ็ดขาซ้ำ
เออนั่นเมียสิประมาณนั้นหมดเลยละบัดนี้ล่ะ
ตื่นมานี่ดูเถอะเด้อ
เออ
เมื่อคืนนี่ก็เฮ็ดดูเถอะเด้อ
โอ้เพื่อนดู
เออเมื่อคืนนี่มาตื่นมาเอาอีกแล้ว
โทรตามตลอด
สายเที่ยงค่ำนี่โทรตามตลอด นี่สองสายแล้วยังมารับนี่
น่าน
เขาบอกวันนี้ก็พอดีแกงอะ
ได้คอย พอดีแกงอันนั้นโยนเอาไปเอาซื้อเอานะ
เอาไปเกี่ยวไว้ให้ไปไว้จะมามา
เป็นไงครับ
เอาไว้ที่ฝุ่นเก็บของเรา
ข้าวผัด สูตรเสือพาไปสูตรแห้งๆนะฮะข้าวผัดเราจะไม่ใส่ผัก
ไปไหน
เกี่ยวข้าวสนิทยังไม่ทันออกหมดเลยนะข้าว
นะถ้าใส่ อ่ามะเขือเทศหรือต้นหอมผักชีหรืออ่าคะน้ามันจะทำให้แฉะๆนะฮะก็ชอบกินแบบนี้นะครับผมแห้งๆอร่อย
เกี่ยวข้าวไม่ทันน้ำมันต์น้ำมันต์กับมันลื่นก่อน
ๆโอ้โหวันที่
นะฮะ
เดี๋ยวนะก็จะทำทำฝนตกเด้อ
นับหมื่นหมื่นต้นนะฮะกำลังงอกตอนนี้นะครับ
เสือขยับไป
งอกทุกเมล็ดเลย
ขยับไป
ย่าจะทำอะไร เอ
ทำฝนตก
อย่า
ทำฝนตกทำฝนตก
ย่าจะทำฝนตกเหรอ
จ้าทำฝนตก
โอ้โห
เพราะว่ากลัวถ้าถ้ามันใกล้มันจะอันนี้ ถ้ามันใกล้มันจะมันจะล้ม
ก็ต้องทำไกลๆให้เห็นละออง
ก็ต้องทำไกลๆให้เป็นละอองให้เหมือนฝนตก
อ่าให้เป็นละอองนะคุณผู้ชมนะ
จ้าให้เหมือนฝนตก
นะวันนี้เป็นวันที่แปดนะฮะตอนนี้เขาออกมาแล้วหกใบนะครับ บางต้นสี่ใบ บางต้นหกใบนะฮะ
เราจะทำ เป็นให้มันเป็นละออง
จังหวะพอดีเลยนะ คือเราเกี่ยวข้าวเสร็จ
พอดีเลยอ้าวใครก็โทรมาหาข่อยอีก
เออนะฮะ เราเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็จะได้นะมาปลูกต้นคอสมอสต่อแล้วนะครับผมนะฮะ
จ้าใช่ใช่เราก็ ตอนนี้ก็เริ่มมันมันใกล้จะบุญอันนี้แล้วเนาะอ่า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 
เพราะว่าใกล้จะถึงงานกฐินแล้วนะครับ เราก็คงจะไม่ได้มีเวลาแล้วนะฮะ
รับโทรศัพท์
ตั้งแต่วันที่ 8 จนถึง 17 เนี่ยนะฮะประมาณ
ให้มันเป็นละเอาเด้อ
9 วันที่เราจะไม่อยู่นานะครับผม
จ้า
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับ ฝากชมคลิปอื่นๆย้อนหลังติดด่านให้กำลังใจด้วยครับผม สวัสดีครับ